สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการนะคะออกแบบนะคะหนึ่งใน top 20 นะคะ Trending Search นะคะหนึ่งในนั้นก็คือ Just a Boys Who Love Dinosaur นะคะ ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ มันจะอยู่ลำดับที่ 12 นะคะ ก็มีคู่แข่งขันแค่พันกว่านะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ Placeit นะคะ ช่วยเราในการออกแบบเนาะหลังจากที่เพื่อนๆมาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ Design นะคะ แล้วก็ไปที่ T-shirt Design ตรงนี้นะคะ เราเสิร์ชหาคำว่า Dinosaur มันง่ายนะคะ เป็นทางลัด เราไม่ต้องไปเลื่อนหาทั้งหมดนะคะอันนี้มันก็จะมีของไดโนเสาร์ที่เขามีแบบมาให้เรานะคะ เพื่อนๆก็เลือกดูนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนเนาะวันนี้ที่เราจะมาดีไซน์ก็คือ just a boy นะคะ น่าจะเป็นของเด็กน้อยนะคะ เด็กผู้ชายนะว่า อันนี้น่าจะแบบนี้น่าจะน่ารักดีนะคะแต่คลิกตัวนี้แล้วกันเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆต้องการพื้นหลังนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้นะคะ เลือกพื้นหลังนะคะ แต่ว่าวันนี้ดาไม่เอาพื้นหลังนะคะ ดาไม่เอานะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนรูปตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ สมมติว่าวันนี้เป็นของไดโนเสาร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดนะคะ ที่ทางเว็บไซต์มีมาให้เรานะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะคะ ก็เลือกเอานะคะ เว็บไซต์นี้มันง่ายมากนะคะสำหรับคนที่ไม่มีทักษะในการออกแบบเนาะอันนี้ถือว่าน่ารักดีนะคะเราเลือกตัวนี้แล้วกันนะว่ามันน่ารักดีนะคะ อันนี้เรามาเปลี่ยนข้อความนะคะ just a boy เอาเป็นตัวใหญ่โอเคนะคะ who love อันนี้เราจะเพิ่มอีกนะคะ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ ไดโนเสาร์นะคะ แล้วเราเปลี่ยนข้อความก่อน ตรงนี้มันจะมีพื้นหลังนะคะ เราไม่เอานะคะ ให้เพื่อนมาคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ Text Background นะคะ เรามาคลิกตรงนี้นะคะ Transparent นะคะ อันนี้จะเป็นสีข้อความ ให้ตัวเล็กนิดนึงนะคะ โอเค อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ขยับให้เล็กให้ใหญ่ได้นะคะ ตามใจเลยนะคะ ลูกก็เอาให้ใหญ่นิดนึง อันนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความ ตัวฟอนต์นะคะ เปลี่ยนตัวฟอนต์ได้นะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการแบบไหนนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็โอเค นะคะ Who love อันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ดาชอบเว็บนี้มากเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนะคะ ดาไม่มีทักษะในการออกแบบเลย ดาก็จะมา ใช้เว็บนี้บ่อยมาก ก็คือแบบแทบทุกแบบนะคะ เยอะมาก 70 ถึง 80% นะคะ แบบที่ดาออกแบบในนั้นนะคะ จะมาจากในนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เอา Recent ก็คือตัวที่เราใช้อยู่นะคะ ง่ายดีเราไม่ต้องไปหาเลือกเนาะ โอเค ใช้แนวสีเขียวนะก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่า ไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์มันก็ไปออกแนวโทนสีเขียวเนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสีข้อความก็เลือกเปลี่ยนได้นะคะ เลือกเอาได้เลยนะคะ ดาว่าตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้อยู่ตรงกลางไหม โอเค ตรงกลางนะคะ ใหญ่อีกนิดนึง โอเค แล้วทีนี้ background นะคะ ตัวนี้ เราไม่เอา background อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะดาวน์โหลดนะคะ เราต้องเอา background ออกด้วยนะคะ โอเค ถ้าไม่เอา background ออกนะคะ สี background นะคะ มันจะไปอยู่ในเสื้อของเราด้วยนะคะ โอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดได้เลย คลิกดาวน์โหลดนะคะ ทีนี้เราก็คลิกดาวน์โหลด ทีนี้เราก็จะมาอัปโหลดลงใน Redbubble กันนะคะ โอเค เรามาตรงนี้นะคะ เราก็อัปโหลด New Work Just a boy เราว่าเป็นตัวใหญ่ดีกว่านะคะ Just a boy Who love อุ๊ยแต่ว่าจะเขียนตรงนี้ผิด ตัวหนังสือไดโนเสาร์ แล้วก็ไปทำการแก้ไขแล้วนะคะ เพราะว่าดาเขียนคำว่าไดโนเสาร์ผิดเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้เราก็มาใส่แท็กกันนะคะ ก็ไดโนเสาร์ S นะคะ animals animals นะคะ boy funny boys gift for him นะคะ gift for her birthday green นะคะ เพราะมันมี green อยู่ในแบบของเรานะคะ love นะคะ I love dinosaur ทัดโอเคนะคะ ส่วนพื้นเราก็จะใช้เป็นสีขาว แล้วก็โอเคนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ เราก็มาคลิกตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็นของเด็กเราก็เลือกเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะคะ เอาไว้เป็นแบบต้นแบบนะคะ สีก็เป็นสีขาวนะคะ เรากด apply นะคะ อันนี้ดาก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เราก็กด apply change เลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ดาไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้เราก็มาขยับขึ้นอีกนิดนึงนะคะให้อยู่ตรงกลาง โอเค อันนี้เดี๋ยวดาก็จะมาทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันอีกทีนะคะ ก่อนใกล้จะเสร็จ เพราะว่าดาว่ามันจะ เสียเวลาเยอะนะคะ โอเค ตอนนี้ดาก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ดาไม่เอานะคะอันนี้ก็มาหน้ากาก โอเค ตรงนี้เราก็เลือก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Animal นะคะ อันนี้ก็จะเป็น collection ที่ดา ตั้งค่าไว้นะคะ ใส่ไปตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ดาให้เป็นตัว T-shirt นะคะ เป็นหน้าแรกนะคะ เป็นรูปหน้าแรกนะคะ แล้วก็ Save Work โอเค แค่นี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีทักษะนะคะในการออกแบบเลยนะคะ ดาแนะนำ Placeit นะคะ เพราะว่ามันง่ายมากนะคะ มันง่ายสำหรับคนที่ไม่มีทักษะในการออกแบบเนาะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ เลือกรูปภาพได้นะคะ แล้วก็เลือกพื้นหลังได้นะคะ ข้อความได้ แล้วก็เลือกสีข้อความนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีรูปของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็อัปโหลด Image นะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นอัปโหลด background ของเพื่อนๆเอง หรือว่าจะเป็นรูปนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็อัปโหลดของเพื่อนๆ หรือว่าถ้ามีโลโก้ เพื่อนๆก็อัปโหลดโลโก้ของเพื่อนๆเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะเว็บไซต์ Placeit นะคะ มันสามารถที่จะออกแบบโลโก้ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ มาออกแบบโลโก้นะคะ แล้วก็ไปโพสต์ขายใน Fiverr ได้เลยนะคะ ในนี้มันก็จะมี template มาให้เพื่อนๆนะคะ สมมติดาเอาไป Beauty นะคะ จะให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเนาะ ก็มันก็จะมีเป็น template มาให้เพื่อนๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็แค่เปลี่ยนสี เปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนตัวข้อความนะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์นะคะ เขามีตัวฟอนต์ให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกตัวฟอนต์ได้เยอะอะค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวดาจะให้เพื่อนๆดูตัวอย่างเนาะ อันนี้จะเป็นอันแรกนี่ก็คือเขาจะแนะนำนะคะ เป็นตัวแนะนำฟอนต์ที่เขาแนะนำมาให้เรานะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการนะคะฟอนต์อีกนะคะ ที่ไม่ชอบที่เขาแนะนำมาให้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ more font นะคะ แล้วมีอีกเยอะมากค่ะ มีเป็นหลายร้อยฟอนต์นะคะ ที่เพื่อนๆมาเลือกได้เลยนะคะ มาเลือกดูเอาเลยว่าเพื่อนๆต้องการแบบไหนนะคะ เว็บไซต์นี้ถือว่าสะดวกมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ มันจะเป็นลิงก์ Affiliate นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่ ยังไม่ต้องการที่จะจ่ายมันก็สามารถที่จะสมัครเป็น Free Account ได้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเปลี่ยนด้านหลังนะคะ พื้นหลังเป็น transparent ได้นะคะ แล้วมันก็จะมี ถ้าเพื่อนๆมาที่ ดีไซน์นะคะ หรือว่าไปตรงที่ freebie ตรงนี้นะคะ คือมันสำหรับฟรีนะคะ มันจะฟรีนะคะ อันนี้คือ ถ้าแบบไหนฟรีนะคะ มันก็จะมีเขียนให้แบบนี้ว่าฟรีนะคะ ถ้าแบบไหนที่ไม่ฟรีนะคะ เพื่อนๆอาจจะออกแบบ เขาอาจจะคิดเป็น1แบบอาจจะ2ดอลหรือ3ดอลอันนี้ดาไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาไม่เคย ซื้อเป็นแบบเดียว เพราะว่าดา subscribe ของเขาเป็นปีนะคะ เป็นรายปี นะคะ ตอนนั้นดาไม่มี skill เลยนะคะ ดาเพิ่งจะมาเรียนรู้นะคะ ก็ทำไปเรียนรู้ไปนะคะ แรกๆดาก็มาใช้ Placeit นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจนะคะ ก็รบกวนกดไลค์ให้ดาด้วยนะคะ รบกวนกดติดตามให้ดาด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรนะคะ เขียนไว้ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าดาพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ